เราคิดถึงเธอนะ
เราก็คิดถึงเธอ คิดถึงมากๆเลย
เรารอฉลองวันเกิดกับเธอมาหลายปีแล้วนะ
นับจากนี้ เราจะได้อยู่ฉลองด้วยกันตลอดไปแล้วนะ
Character ของผมน่าจะเป็นคนที่รักแฟนครับแล้วก็แต่อาจจะละเลยความเป็นแฟนที่ดีไป
อืม
ใช่ครับผมนั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็น
ใช่
ใช่
ก็ส่วนตัวภีมก็เป็นในบทก็จะเป็นเหมือนกับว่าเจ้าของสตูดิโอถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่มีปมเรื่องความรักเนื่องจากวันเกิดเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับผมเกิดอุบัติเหตุก็คือคนรักของเราก็คือไนกี้เสียชีวิตครับวันวันเกิดเราแต่ว่ามันเป็นวันตายของเขา
อ๋อใช่
มันก็เลยมีปมที่อยู่ในใจมาตลอดแล้วก็จนกระทั่งที่แบบเราก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับมาทักถึงเรื่องของไนกี้ก็เลยทำให้นึกถึงเรื่องในอดีตใช่
อืม ของผมน่าจะเป็นการเข้ากับนักแสดงรุ่นใหญ่ครับผมพ่อกับแม่ใช่เพราะว่าด้วยความที่เอ่อเราก็เหมือนกับ
อืม
<laughs> เคยเห็นเขาผ่านทีวีมาตั้งแต่เด็กใช่พอได้มาเข้าด้วยกันก็แอบเกรงแต่ว่าเขาน่ารักมากครับผมแล้วก็อีกซีนหนึ่งน่าจะเป็นซีนดราม่าที่ถ่ายเค้กกันที่เป่าเค้กกันใช่ที่ที่ตัวพีมเอาเค้กมาให้ครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่า
เออ
คือด้วยความที่ซีนมันสั้นมากๆ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้อารมณ์มันเข้ามาเร็วๆใช่
ใช่ ก็คล้ายๆกันครับก็คือเป็นเรื่องของซีนอารมณ์แหละด้วยความที่ timing มันสั้นมันก็เลยต้องส่งความรู้สึกให้ถึงใช่
อืม ใช่ครับกังวลน่าจะเป็นการแบบเป็นผี ไม่รู้ว่า
อ่าอ่าอ่า
ต้องเป็นยังไงต้องแต่งอะไร แต่พอได้ทำแล้วก็รู้สึกเออแบบอะไรใหม่ๆดีครับผม
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกับซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักนะครับผมทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับผมยังไงก็ฝากพวกเราทั้งสองคนไนกี้พีมแล้วก็ทุกๆตัวละครเลยนะคร
ครับฝากด้วยนะครับ
ับ